เราขอเทคนิคการสระผม เอ่อสักนิดหนึ่งแบบเป็นซีนเล็กๆเอ่อเชิญ
ครับ
ค่ะสระผมทำยังไงให้กับคนข้างๆเอาข้างบนก่อนข้างล่างก่อนตรงไหนก่อนอะไรเงี้ย
ครับผม เดี๋ยว
จริงๆไม่มีสคริปต์เลยค่ะที่ถืออยู่เขิน
เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
ตัวแรกที่ที่เอามาให้แอนใช้ก็คือเคราตินเคราตินที่ที่มาใช้ก่อนนะครับพร้อมพร้อมทั้งครีมนวดด้วยนี้อันดับแรกที่ที่สัมผัสได้คือกลิ่นหอมและกลิ่นมันก็จะติดผมอยู่ตลอดนะฮะทำให้เวลาที่ผมอยู่ใกล้แอนนี่ผมต้องอยู่แบบนี้ตลอดนะฮะ
เป็นไงคะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงนะฮะผมหอมครับซึ่งเราปรับสูตรมาเนี่ยก็เปลี่ยนกลิ่นมาจนได้แบบสูตรที่ confirm นี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นกลิ่นหอมที่สุดแล้วที่คิดว่าทุกคนสระผมแล้วอยากสระอีก
ค่ะ
นะฮะคือคือทุกคนจะรู้สึกว่าอยากสระผม
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะอยากอยู่ใกล้แฟนที่สระผมสูตรนี้ของ BOSS Care ครับผม
อ๋อ
กลิ่นหอมนะฮะแล้วก็ผมนุ่มลื่นเวลาสระคือผมไม่พันกัน
ค่ะ ค่ะ
ปกติผมผู้หญิงผมก็จะถามแอนนะครับ ผมจะก็จะเข้าไปดูในห้องน้ำนะครับว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนไหนคะ คุณคุณที่จะการันตีได้ว่าผมเขาหอมจริงๆบอสคะขออนุญาตเอ่อเอาจมูกไปแตะที่เอ่อ ตรงไหนก่อนดีคะ ผมเนาะวันนี้มาเป็นผมเดี๋ยวขอภาพแห่งความประทับใจกันสักนิดนึงค่ะน่าอิจฉามากเลยนะคะคุณหมอ ค่ะ ค่ะได้ภาพหรือยังคะอีกหนึ่งนะคะ หัวใจรัวๆนะคะสำหรับทุกท่านที่กำลังรับชมเราอยู่ทุกมุมโลกในขณะนี้ได้ได้ซิน โอเคค่ะหอมนิดนึงหอมอ่าบอสคะเข้าไปที่ในผมอะค่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่าได้ได้ใช่ไหมคะแล้วแล้วซอก็ถือไว้อย่างเงี้ยเอ้ยสวยอ่าอ่าให้กำลังใจหน่อยได้ไหมคะ อ่า สักนิดนึงค่ะนั่นแหละค่ะ
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ เชื่อว่าพี่ทำออกมาได้ดีอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะบอกว่า จะอยู่ข้างๆ แล้วก็ คอย support พี่แบบนี้ตลอดไปค่ะ
ครับ จะบอกว่า
ค่ะ
ช่อดอกไม้ลักษณะนี้นะฮะ เหมือนช่อแรกที่ผมให้แอนอรดีเลยครับผม แบบเดียวกันเลยฮะ
ยินดีด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีๆของพี่บอยอีกหนึ่งวัน แล้วก็ขอบคุณทุกๆพลังเหมือนที่เราได้ขอบคุณไปนะคะ
ครับ
ก็ถ้าไม่มีทุกท่านก็คงจะไม่มีเราในวันนี้เช่นเดียวกัน ค่ะ
ขอบคุณแอนอรดีด้วยนะครับที่คือผมใช้ชีวิต มาก็เพิ่งมีความรู้สึกว่า ตัวเองเริ่มเริ่มมีความหวังกับชีวิตแล้วแต่ก่อนก็เป็นคนที่ชอบทำมาหากินทำอะไรสำเร็จเราก็จะ เล่าให้แม่ฟัง เล่าให้ยายฟังให้พี่สาวฟังนะครับอ พอเวลาเจอเรื่องที่โชคดี ก็จะมาเล่าให้ครอบครัวฟังนะครับแต่วันนี้บอยก็ได้เล่าสิ่งดีๆให้ให้แฟนผมฟังนะฮะ ได้คุยกันได้แลกเปลี่ยนอะไรอยู่ตลอดรวมถึงผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่าสิ่งไหนที่ผมไปเจอแล้วมันไม่ดีให้แม่ให้ยายฟังฉะนั้นเรื่องที่ไม่ดีผมจะเก็บไว้คนเดียวแต่เขาคนนี้รับฟังผมได้ทุกเรื่องครับ
ยินดีรับฟังค่ะ แล้วก็แอนจะพูดอยู่เสมอว่า ถ้าพี่เหนื่อยแอนก็อยากเหนื่อยด้วยกัน ถ้าเรามีเราหายเหนื่อยเราเราพักผ่อนแล้วก็อยากพักผ่อนด้วยกันเรามีความสุขแล้วก็อยากมีความสุขด้วยกันเพราะฉะนั้น ทุกๆอย่างอยากจะ อยู่ข้างๆแล้วก็อยากจะเดินไปด้วยกัน แบบนี้ นานๆ ค่ะ
อ่ะ หอมเลย นี่ต้องเอิญแม่แตนก็แม่แตนมากวะนี่ แรกๆที่มีไลฟ์สดนะครับเวลาที่แม่แตนมานี่คือผมจะ คือพูดไม่ออกขยับไม่เป็นเลยนะครับ
ตอนนี้นะคะ
เอาแม่แล้วกับว่าเรามักข่อยอยู่แม่ ฮะ หอมแล้วเออ เมื่อคืนนี่หอมเมิดขึ้นโอโลด